สิ่งดีๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่มาทั้งหมด10ใบนะคะว่าสิ่งดีๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ มันมีเรื่องอะไรให้เราแบบได้น่ายินดีได้น่าชื่นชมมากนะคะ โอเคหยิบไพ่มา10ใบนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็จะมีแบบพิมพ์ตอบนะคะ แล้วก็มีแบบโทรคุยปรึกษานะคะ ถ้าเรามี ปัญหาเยอะๆนะคะ หรือว่าอยากจะดูพื้นดวงนะคะ ดูว่าปัจจุบันนี้เราเป็นยังไงบ้าง จะมีแฟนเมื่อไหร่ มีคู่เมื่อไหร่นะคะ ก็ แนะนำให้โทรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีคำถามเยอะก็แนะนำให้แบบเป็นแบบพิมพ์ตอบนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ ใบที่1นะคะเป็น10เหรียญทุกคน นี่มันคือเรื่องเงินโชคลาภเงินทองนะคะ Empress 2ดาบนะคะ Chariot นะคะ10ถ้วยค่ะ Justice นะคะ King ถือเหรียญ4เหรียญ Hierophant นะคะ แล้วก็ Queen ถือดาบนะคะ โอเค หลังจากที่ทุกคนนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานลงทุนทำธุรกิจแล้วแบบไม่ได้สักทีนะคะนี่คือเรื่องแรกนะคะ ที่คุณกำลังจะโชคดี ที่คุณกำลังจะได้รับเรื่องดีๆเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินนะคะ ดูสิเป็นคิงถือเหรียญ10เหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ มหาเฮงนะคือเป็นไพ่ดีมาก ไม่ใช่เจ้าสัวเป็นไพ่แบบ มีเงินมีทองประสบความสำเร็จในเรื่องของการ เงินนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ใครที่มีแผนที่จะกู้ธนาคาร หรือว่ามีแผนที่จะไปขอ นายทุนนะคะ มาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้โชคด้านนี้สุดๆนะคะ เรื่องที่2นะคะ ที่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกวันนี้นะคะสำหรับ1นะคะ คนที่โสดนะคะ คนที่โสดแล้วก็อยากมีแฟนอยากจะเจอคู่นะคะ อยากจะเจอคนที่ใช่นะคะ ตอนนี้ มาแล้วนะคะ อาจจะมาทางออนไลน์ หรืออาจจะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ดู40ถ้วยขึ้นนะคะ ก็เป็นไพ่ความรักนะคะ นั่นรวมไปถึงนะคะ คนที่ คบกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีสถานะชัดเจนนะคะ ยังไม่เขายังไม่หือไม่อืออะไรกับหนูเลยพี่หญิงอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมดีๆนะคะเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ให้ขอคุณเป็นแฟนนะคะ หรือว่าคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็อาจจะมีข่าวดีนะคะไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะคะ Happy Ending นะคะ เป็นไพ่ Wedding เป็นไพ่แต่งงาน เป็นไพ่ครอบครัวนะคะ แล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะคะ คือไพ่เขาบอกไปเยอะมากนะคะ มีอีกเรื่องนึงนะคะ ใครนะคะที่กำลังแบบรอตำแหน่งงานนะคะ รอการขยับขยายการงานหน้าที่การงานจะไต่ขึ้นตำแหน่งนะคะ ตอนนี้ก็ยิ้มรอได้เลยนะคะไพ่ Justice กับ Hierophant ขึ้นนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ